โมนาปีนเองได้เห็นไหมกระโดดอ่ะกระโดดหนึ่งสอง อ่ะโผล่มาหาพี่มิ้นเร็วโผล่มาหนึ่งสองสาม กินน้ำไปสองอึก อ่ะโมนาโผล่มานี่เราโผล่มาหาพี่มิ้นเรา หนึ่งสอง
One, two, three. Good job.
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่โผล่มาใหม่หนึ่งสองสามมา หนึ่งสอง สาม โอ้ เก่งนะเจ๊นี่ขนาดไม่ดีเอามือแตะกันนะเอาใหม่เอาใหม่เขากล้ากันเนี่ย อ่ะ
I wanna swimming ลูก
โมนามาหาพี่มินเรา หนึ่งสอง โอ้
เป็นบ่อยนะเนี่ย One more time ลูก One more time.
อ่ะ one more one more one more เอาตอนวันอันนี้ไกลๆหน่อยอ่ะ อ่ะหนึ่ง โมนามา โมนามาหนึ่ง
มานะคะหาพี่มิ้นลูก
หนึ่ง
ลูก
โอเค you okay?
อ่ะพูดออกลูกพูด
อ่ะโมนาพร้อมยังโมนา
พี่มิ้นไปแล้วพี่มิ้นไปแล้วลูก
มา เอาใหม่ตั้งท่าดีๆก่อนเร็ว ตั้งท่าดีๆตั้งท่าดีหนึ่งหนึ่งสอง สาม
ตีขาลูกตีขาตีขา Good girl.
เออ มาโมนามา โมนามาหาพี่มิ้นเราหนึ่ง เอา
ดูมันดูเขาทำมิ้น เขาเห็นไหมเขาดูเขาทำตัวลอย
เก่งจังเลยอาเตะขาไปด้วยเร็ว
ตีขาลูกเตะขา
เตะขา ไปด้วย
kick your feet ลูก kick your feet นะฮะ
เตะขา เตะขาไปด้วยเร็ว
อ่ะ kicking your feet ลูก
อ่ะโผใหม่เร็วโผใหม่ โมนามาพร้อมยังตั้งท่าดีๆ อ่ะ พร้อม ยัง
One, two, three.
อ่ะหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง
หนึ่ง
สอง มานี่เราหนึ่ง โมนามา
Okay, fine. I'll get over it. I get it for you. Mommy, get it for you. A red papa down.
เจนี่เจก็มีอยู่แล้วนี่
หืม
เนี่ยเว็บแคมอ่ะ ที่พี่เชนใช่ไหม
นี่กันน้ำด้วย
นี่กันน้าเหรอ มาโมนามานี่เร็ว โมนา โมนามาพวกมาหาพี่มินแล้วนึง
Gone. Me from the I go and get fish. Fish. Mono zombie. Zombie
เขาเก่งนะเจ๊
อืม
เจ๊ของเล่นน้องอะ มาโมนามาหาพี่มิ้นเร็ว พร้อมยัง
Baby,
อ้าวเจ๊แบบไม่ได้ปรับ
Baby.